คุณมาก มันใช่ตายไอ้หนูสีต้องไปเนี่ย มันคือต้มมันเบียมันคือต้มต้องตกจะไป
ไหนซาเปิดล็อกเกอร์ดิ เปิดล็อกเกอร์
เปิดตรงนี้ใช่ไหม
เปิด เปิดล็อกเกอร์ข้างล่างข้างล่างสีเหลือง
ข้างล่างใช่ไหม
สีเหลือง สีเหลือง
นี่ต้องก่อน
สีเหลือง สีเหลือง ที่นี่สีเหลือง เปิดล็อกเกอร์สีเหลือง
เปิดล็อกเกอร์ใช่ไหม
สีเหลือง
ใช่ไหม
สีเหลือง
สีเหลืองตัวนี้ใช่ไหม
yeah
อ่ะ
เออ
อันนี้คือของเจ
ทอดไข่เหรอ นี่
เดี๋ยวใส่พริกเลย
ทอดไข่เอาใส่พริกด้วยใส่ซอสพริกเหรอ่ะเย้
เออพริกเยอะๆใส่พ้ริกเยอะๆ
โอ แล้วหนูทำอะไรหนูทอดฮอทดอกเหรอะฮอทดอก
ทดดอกของฉัน
ไหนใส่ถ่านยัง
ยังเลย
มันไม่
อ่ะ โอ้ยไข่ตก โอ้ยขอโทษ โอ้โหจะได้กินไหมเนี่ย อันนี้กำลังทำเมนูอะไรคะ
สวีดูกินข้าว มามีสีอาอาตาตู้มาแล้วนะอีอา
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
น้องจะทำกับข้าวอะไรคะ
เอานมใส่
กี่โมงแล้วอะ
เฮ้ยมันหล่นได้ไง
พอแล้วไม่ต้องไปไหนกับมันลูก อันนี้เวลาเวลานี้เวลา ตอนนี้เวลาลูก
ตอนนี้เวลาหยุดมาจะตะโกนเอามานี่
ข้าวผัดกุ้งได้ยังคะหิวโอ้โหเยี่ยมเลยค่ะ
เปิดเปิดแก๊สยังคะ ไปไหนคะ
มาทั้งวัน
อะไรได้ยังข้าวผัดกุ้งนั่นน่ะ เนี่ยค่ะจานใช่ไหมคะโอ้ยอุ้ยน่ากินร้อนร้อนอุ้ยร้อนอุ้ยร้อนมากเลยเธอไหนช้อนไม่มีหรือช้อน
นี่
อ้าวช้อนไม่เอาให้ลูกค้าคะ
ช้อนไม่มีเหรอช้อนไม่ ช้อนไม่เอาให้เด้อ
อะ
โอ้ยหิวโอ้โอ้
เธอเธอเอาผิดหรือเปล่าช้อนเธออยู่ไหนอ่ะ
โอ้ยหิวอืมอร่อยมากเลยค่ะเชฟ
รอก่อน
เชฟเพิ่มอีกจานนึงค่ะเชฟ เชฟเพิ่มจานเชฟ
อันนี้กำลังทำอะไรเหรอคะ
กำลังต้มยำอยู่จ้า
ต้มยำ ต้มยำอยู่ในกระทะโอเค
โอ้โอ้เชฟขอบคุณค่ะ
ไปได้บีล้างนี่นะ
โอ้ยฮอทดอกน่าอร่อย
เออขาจะกินนี่เหรอ
ค่ะ อร่อยค่ะ โอ้อร่อยอ่ะ
อาเป็นอากินได้ไปอาจจะทำต้มยำ
อ่าอ่า
แม่เหลือจานจานไม่นะ
เอออ่า
จะต้องการ